ผม
รุ่นฟันน้ำนมความสูงเกินร้อยสี่สิบครับผม
ครับ พ่อเขาเป็นไผครับผม
เทพไมตรีพ่อเขาเป็นบิ๊กเบิร์ดครับ
อื
ส่วนแม่ก็เป็นแม่หางคดสายทองสุกครับ
ม ครับผม ป๊าด งามเลยพี่น้อง อัตลักษณ์ครบชัดเจนนะครับ
ครับขาไงครับ
ครับพี่น้อง มื้อนี้มา พามาเบิ่งควายงามครับ อันนี้เจ้าเทพไมตรี นี่ครับ พบพ้อกับบ่าวเติ้ลตามฮอยวิถีอีสานครับ ครับ ครูครับแนะนำตัวให้เพื่อนรู้จักหนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมไอ้กูดักนะครับ
ครับ
เจ้าของเทพไมตรีครับ
ครับผม
ตอนนี้เทพไมตรีก็สองปีหนึ่งเดือนครับ
เทพ ครับผม
รุ่นฟันน้ำนมความสูงเกินร้อยสี่สิบครับผม
ครับ พ่อเขาเป็นไผครับผม
เทพไมตรีพ่อเขาเป็นบิ๊กเบิร์ดครับ
อื
ส่วนแม่ก็เป็นแม่หางคดสายทองสุกครับ
ม ครับผม ป๊าด งามเลยพี่น้อง อัตลักษณ์ครบชัดเจนนะครับ
ครับขาไงครับ หัวหนาเขาไงครับ
ครับ เราเทพไมตรีนี่ประจำการอยู่ฟาร์มใดครับ
อ่าตอนนี้อยู่บ้านโคกกลางตำบลน้ำม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมเลยครับจังหวัดอุดรธานีครับสังกัดราเมศฟาร์มครับ
ครับ ครับผม ป๊าด พี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นครับ ตอนนี้ได้รับผสมบ่ครับเนี่ย
อ่าตอนนี้ก็ยังไม่เปิดผสมอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าคันพี่น้องมักในโตเทพไมตรีแล้วก็ในพันธุกรรมของเขาก็กับผสมให้ครับ
ครับ
อยู่ที่ราคา ห้าพัน บาทครับ ประกันสามรอบ
ครับผม
ไปกลับครับ
ป๊าด พี่น้อง ราคาเกษตรกรครับ
ครับผม ตอนนี้
ลูกเจ้าบิ๊กเบิร์ด
ครับตอนนี้ก็เตรียมตัวจะรีดน้ำเชื้อครับรอให้เขาอายุได้อีกก็นี่จะสองสามเดือนครับ
ครับผม ป๊าด มาเบิ่งลำตัวเพิ่นครับ ป๊าด งามหลายพี่น้อง อื้อ วันประกวดได้ที่เท่าไหร่ครับมื้อนี้
เมื่อวานเอาไปย่างล่องเพื่อนครับก็มีโอกาสโชคดีก็ได้ลำดับที่หกครับ
ครับ
อ่าภายในประกวดภายในจังหวัดครับ
อืม
วันนี้ก็สิเอาลงไปสร้างสีสันในรอบทั่วไปอยู่ครับ
ครับผม แล้ว คนถ้าเขาเจ้าอยากไปเยี่ยมฟาร์มนะครับ พี่น้องอยากไปเยี่ยมฟาร์มนี่ไปได้จั่งใดครับ
ก็เข้าไปใน Facebook ผู้ดักเลยก็ได้ครับ จะมีปักหมุดไว้ให้แล้ว แล้วก็เพจของราเมศฟาร์ม
ครับ
ครับก็ไปทางมิตรภาพก็ได้ครับ ไปทางมิตรภาพถนนมิตรภาพ
ครับผม
ไปอำเภอประจักษ์นะครับ
ครับ มีเบอร์ติดต่ออะไรเพิ่นได้บ่ครับ
เบอร์ติดต่อก็ศูนย์หกสอง หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าครับ
ครับผม
โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคันบ่นอนหลับ
<laughs> ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เจ้าเทพไมตรีพ่อบิ๊กเบิร์ดนะครับ แม่หางคด ตอนนี้เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
อ่าอยู่ประมาณร้อยห้าสิบอยู่ครับร้อยห้าสิบกว่าเนี่ยนะครับ
ครับป๊าบเบิ่งดากเพิ่นครับพี่น้อง
ลากสั่งมื้อวานนี่ก็ได้แปดร้อยห้าสิบสี่ครับ
น้ำหนักแปดร้อยห้าสิบสี่โลครับพี่น้อง โอ้หาง อัตลักษณ์เพิ่นทรงในด้านใดนะครับ เทพไมตรี
ก็ อ่านาเขาครับนาเขาเป็นเขาเปิดกล้วยเขาเปิดกล้วยสมัยใหม่
ครับ
กับหัวเขานี่ใหญ่
ครับ
กล้วยหัวใหญ่ก็คือกล้วยที่จะใหญ่ไปใหญ่อีกใหญ่ได้อีกครับ
อืม
แล้วก็แข้งขาใหญ่ครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่
ครับ
แล้วก็เป็นกล้วยที่มีกล้ามเนื้อหลายครับกล้ามเนื้อหลายลำตัวลึกหนาครับ
ครับ ครับผม อืม แม่บ้านๆนี่ปรับโครงสร้างได้นะครับ
ได้ครับได้
ใครสนใจเทพไมตรีนะครับ ติดต่อครูดักได้เลยนะครับพี่น้องอ๋อแข้งขาพี่น้อง โอ้ในก็จะเปิดรีดน้ำเชื้อแล้ว
ครับผม
อือฮึพี่น้องสนใจรอติดตามได้เลยครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็มีอ่าเกษตรกรสนใจเข้าไปผสมน้ำก็เกือบสามสิบตัวแล้วครับ ที่ผสมไว้
อืม ครับ ตอนนี้เพิ่นมีผลงานยังครับ
อ่าตอนนี้ยังไม่มีครับรออีกสักสองเดือนอาจจะเห็นลูกตัวแรก
อืม ครับผม โอ้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ตัวนี้นะเด้อครับพี่น้อง สนใจมาติดต่อสอบถาม กับผู้ดักได้ครับมื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อครับผู้ดัก ครับ ฝากกดติดตามเทพไมตรีนำครับผม ครับ